ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ ชื่อจริงชื่อสุทธิสาปิติยานะคะ เป็นพยาบาลชำนาญการและผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูงนะคะ ก็พี่แอนมาทำงานที่คลินิกเซิร์กเนี่ยค่ะของคุณหมอเก่งพงศ์นะคะ ก็จัดกิจกรรมทุกวันเสาร์นะคะ 9 โมงถึง 11 โมงครึ่งนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของความคิดความจำนะคะ รวมถึงผู้ป่วยสมองเสื่อมด้วยค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันนะว่ากิจกรรมในคลินิกของพี่แอนมีอะไรบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยกิจกรรมเนี่ยผู้สูงอายุที่มาเนี่ยค่ะก็จะลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ แล้วก็เราก็จะบอกญาติเสมอว่าเข้ามาทำอะไร มีทั้งเรื่องการกระตุ้นสมาธิของคนไข้นะคะ ได้ลองฝึกนะคะ การมองเห็นนะคะ ลองถึงเรื่องความทรงจำภาพต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็ผู้สูงอายุที่เนี่ยเขาก็จะเริ่มชินกันเริ่มรู้จักก็จะมันเป็นเหมือนเพื่อน เวลาเล่นกันเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นว่าจะต้องเรียนเพื่อทำให้เสร็จทำให้สวย แต่เราจะเน้นความสนุกสนานว่านี่นะเราทำคนนั้นทำได้เราก็ทำได้ช่วยช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีเสียงหัวเราะแล้วก็เฮฮาแต่เราก็ได้ทำกิจกรรมด้วยกัน
หนูอยากจะทราบความเป็นที่มาที่ไปอะค่ะในการทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะที่เป็นโครงการโรงพยาบาลดูแลผู้สูงวัยอะค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องจากจริงๆการจัดตั้งโรงพยาบาลนี้นะคะก็เป็นของคุณหมอเก่งพงศ์อันนี้อาจหลายๆคนอาจจะทราบมาบ้างแล้วแต่ในส่วนของพี่แอนเนี่ยคือด้วยความที่เป็นเพื่อนกับคุณหมอเก่งพงศ์มาก่อนเราเริ่มคิดกันมากันตั้งแต่แรกว่าการที่จะสร้างโรงพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยควรจะมีคลินิกหรือมีหน่วยสักแห่งหนึ่งที่แบบดูแลผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมระหว่างวันนะคะเพราะเราสังเกตว่าสมัยเนี้ยผู้สูงอายุพอหลังเกษียณนะคะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรในแต่ละวันอยู่บ้านก็อยู่เฉยๆบางคนเริ่มมีปัญหาเรื่องของความคิดความจำไม่สามารถคิดได้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรนะคะการที่เราเปิดคลินิกเพื่อส่งเสริมการรู้คิดผู้ป่วยสมองเสื่อมรวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่บ้านเฉยๆนะคะก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความจำของเขานะคะเรื่องของสมาธิความจดจ่อรวมถึงเรื่องการใช้ภาษานะคะรวมถึงเรื่องการบอกทิศทางเนี่ยค่ะก็เลยคุยกับคุณหมอเก่งพงษ์ว่าเราเปิดคลินิกกันดีไหมนะคะแล้วในส่วนของพี่แอนด้วยความว่าพี่แอนก็มีงานประจำทำอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ก็เลยคุยกันว่างั้นเราเปิดคลินิกกันทุกวันเสาร์จึงเป็นที่มาว่าเริ่มแรกเนี่ยเราจัดตั้งกันเป็นคลินิกเล็กๆในโรงพยาบาลนะคะเปิด 9 โมงถึงประมาณเที่ยงค่ะ
แล้วทำไม ต้องให้ความสำคัญกับคนสูงอายุด้วยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากนะว่าทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ จริงๆผู้สูงอายุนะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเป็นเนาะเป็นคนที่เลี้ยงเรามานะคะเพราะฉะนั้นเขาย่อมมีความสำคัญอยู่แล้ว เราจะต้องส่งเสริมดูแล อันนี้คือในเรื่องของทางจิตใจอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของทางกายภาพ เราจะเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีความสามารถทางด้านร่างกายเนี่ยถดถอยลงด้วยตามวัยของเขาแล้ว เขาจะคิดช้าทำช้าเดินช้าลงนะคะ หรือแม้แต่บางทีเดินไม่ทันความคิดของเขาเองนะคะ รวมถึงในหลาย ๆ เรื่อง เช่นเขาเกษียณอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะคะ รวมถึงลูกๆเริ่มเติบโตนะคะ ก็แยกครอบครัวกันไป เขาก็อยู่คนเดียว หรืออยู่กันสองคนตายายอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งกันถ้าเราไม่ให้ความสำคัญเขาปล่อยเขาให้เขาอยู่กันสองคนเนี้ยก็อาจจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเกิดโดยที่ไม่คาดฝัน เช่น เกิดพลัดตกหกล้มนะคะ หรือถ้าเกิดมีเรื่องของโรคที่เราพบได้บ่อยในผู้สูงอายุ เช่นเบาหวาน ความดัน ไขมัน อย่างเงี้ยค่ะ โรคข้อเข่าเสื่อม เรื่องของ ความผิดปกติอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นทำให้ผู้สูงอายุรับประทานยาเยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ การดูแลของผู้ดูแลจึงมีความสำคัญที่จะต้องเข้ามาดูแลผู้สูงอายุค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้พี่แอนคิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีเงินอย่างเดียวจะเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพไหมคะ
ก็จริงๆสังคมปัจจุบันเรารู้อยู่นะคะว่าค่าครองชีพมันก็แพงมากขึ้น การที่ผู้สูงอายุมีเงินมากขึ้น มีความสามารถในการจับจ่ายมากขึ้น อันนี้ย่อมเพิ่มคุณภาพชีวิตเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง หลายครั้งที่เราได้ข่าวเนาะว่าผู้สูงอายุมีเงินมากๆ แต่ก็ต้องถูกทิ้งอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร บางทีใช้เงินไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นคำว่ามีเงินดีหรือเปล่าดี แต่อาจจะไม่ได้แปลว่าคนที่มีเงินย่อมมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าคนที่ไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นช่วยส่งเสริมที่จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็คือครอบครัวแล้วก็สังคม ถ้าเรามีครอบครัวที่ดีเข้าใจผู้สูงอายุนะคะ ก็จะทำให้ผู้สูงอายุก้าวข้ามผ่านเรื่องร้ายๆหรือเรื่องที่เขาเจอในชีวิตของเขาที่มันถดถอยลง รวมถึงสังคม ถ้าสังคมเข้าใจแล้วก็สังคมเป็นสังคมที่เอื้อประโยชน์ต่อผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ค่ะแล้วผู้สูงวัยเนี่ยมีความแตกต่างที่อย่างเห็นได้ชัดในเรื่องความจำอะค่ะอย่างไรบ้างคะ
โดยปกติอะค่ะผู้สูงอายุถ้าอายุเยอะมากๆเนี่ยค่ะร่างกายมีความเสื่อมถอยลงอยู่แล้ว สมองเนี่ยคิดช้าทำช้าอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ผู้สูงอายุทุกคนที่มีเรื่องของสมองเสื่อมหรือโรคทางระบบประสาท ผู้สูงอายุที่อายุยันเลข9 90 ไปแล้วเนี่ยยังแข็งแรงดีก็มี แต่เขาอาจจะคิดช้าทำช้าความจำไม่ค่อยดีมีได้พบได้นะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นสมองเสื่อม แต่เราพบว่า ตอนนี้เนื่องจากวิวัฒนาการทางการแพทย์ดีมากขึ้นทำให้เราตรวจพบได้มากขึ้นว่า มีโรคหลายๆโรคที่เจอในผู้สูงอายุรวมถึงโรคทางระบบประสาทแล้วก็เป็นโรคที่รักษาหายบางครั้งเนี่ยโรคทางระบบประสาทที่รักษาไม่หายเนี่ยก็ทำให้ผู้สูงอายุ อยู่เขาเรียกอะไรอายุยืนยาวมากขึ้นแต่สมองแย่ทำให้เขาไม่จากไปเขาก็ยังอยู่เขาก็จะมีเรื่องของสมองเสื่อมโรคของหลอดเลือดสมองโรคพาร์กินสันโรคน้ำในโพรงสมองคั่งแบบนี้ค่ะมีหลายโรคก็จะส่งผลให้เป็นความจำผิดปกติแต่ความจำผู้สูงอายุที่ผิดปกติก็มีหลายระดับเช่นความจำผิดปกติแล้วยังไม่ส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานเขายังคงสามารถคิด แต่งตัวดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้บ้างแต่ความจำเปลี่ยนแปลงไปถดถอยลงอย่างเงี้ยค่ะหรือผู้สูงอายุที่คุณหมอวินิจฉัยมาว่าเป็นสมองเสื่อมซึ่งการเป็นสมองเสื่อมเนี่ยก็จะมีหลายระดับนะคะเช่นระดับต้นระดับกลางระดับปลายหรือระยะท้ายของสมองเสื่อมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสมองเสื่อมก็มีโรคหลายโรคที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสมองเสื่อมและก็ทำให้ผู้สูงอายุมีปัญหาพฤติกรรมอารมณ์ที่แตกต่างกันจึงเป็นที่มาว่าถ้าเราต้องดูแลบุคคลในครอบครัวที่เป็นสูงอายุแล้วเนี่ยต้องพาไปตรวจเพื่อให้คุณหมอรู้ว่าเนี่ยคนไข้เป็นสมองเสื่อมหรือเปล่าหรือถ้าเป็นแบบไหน มีโอกาสที่จะมีความจำผิดปกติขนาดไหนหรือมีปัญหาพฤติกรรมอารมณ์ที่รุนแรงมากน้อยแค่ไหนผู้ดูแลจะได้เข้าใจแล้วก็สามารถดูแลได้อย่างถูกต้องและก็เหมาะสมคุณภาพชีวิตจะได้ดีขึ้น
อืม ดีมากเลยค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะอยากให้คุณกุ๊กพี่แอนเนี่ยแนะนำ วิธีการดูแลทำความเข้าใจผู้สูงวัยในครอบครัวค่ะ
จริงๆลูกหลานหลายคนเนาะเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าผู้สูงอายุเขาไม่ใช่แก่อย่างเดียวแต่เขาเป็นคนที่มีคุณค่าเนาะเขาเลี้ยงเรามาเลี้ยงพ่อแม่เรามารวมถึง ลูกๆที่โตก็มีหลานเขาก็เลี้ยงหลานเนาะช่วยเหลือเราทุกอย่างนั้นถ้าเราไม่มีเขาเราก็คงไม่ได้เกิดมาอันนี้เป็นความมีคุณค่าของเขาอยู่แล้วแต่การที่ตอนนี้เขาสูงวัยอาจจะทำให้เขาอะมีความเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆอย่างไม่ว่ากายภาพหูก็ตึงตาก็มองไม่ค่อยเห็นพูดก็บางครั้งก็อาจจะไม่รู้เรื่องทำอะไรก็อาจจะชักช้าไม่ทันใจวัยรุ่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเขาว่าเนี่ยเป็นความเสื่อมทางกายภาพของเขาเราให้ความสำคัญโดยการพาเขาไปตรวจเพื่อรักษาให้ดียิ่งขึ้นรวมถึงในด้านของจิตใจอย่าลืมว่าตอนสมัยเราเป็นวัยรุ่นเรามีเพื่อนเยอะแยะมากมายแต่ผู้สูงอายุเนี่ยเพื่อนก็จะน้อยลงอาจจะด้วยจากไปด้วยเวลาถึงวันสมควรรวมถึงบางคนคู่รักก็ตายจากไปเขาอยู่คนเดียวเขาต้องเกิดความเหงาท้อแท้ซึมเศร้าแล้วรวมถึงลูกๆเริ่มมีครอบครัวของตัวเองเริ่มหันไปดูแลลูกของตัวเองแยกครอบครัวเขาก็ถูกทิ้งเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่พึ่งไม่มีใคร หลายครั้งผู้สูงอายุเริ่มคิดว่า ตัวเองอ่ะเป็นภาระของครอบครัวเพราะฉะนั้นถ้าครอบครัวเข้าใจแล้วก็ให้ความสำคัญ เรื่องของการดูแลใส่ใจทั้งกายภาพทั้งจิตใจนะคะพาเขาไปเข้าสังคมได้เจอเพื่อนที่อาจจะไม่ได้เคยรู้จักกันตอนวัยรุ่นแต่มารู้จักกันในวัยอย่างคลินิกของพี่แอนเนี้ยเขาก็มารู้จักกันที่นี่เวลามากันที่นี่เขาก็จะเจอยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ก็จะดี พออารมณ์ดีเขาก็จะดูแลตัวเองเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นภาระของครอบครัว นะคะเราก็อยากให้ครอบครัวทุกคนน่ะมันใส่ใจผู้สูงอายุพาผู้สูงอายุเข้าไปร่วมกิจกรรมซึ่งอาจจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ส่งเสริมร่างกายให้แข็งแรงเช่นพาไปออกกำลังกายหรือส่งเสริมจิตใจก็คือพาไปฟังดนตรีดูคอนเสิร์ตอะไรที่ผู้สูงอายุชอบเนี่ยค่ะหรือพาเข้าสังคมไปมีกิจกรรมกับชมรมผู้สูงอายุเนี่ยค่ะพาไปเที่ยวในที่ต่างๆก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้มากขึ้นค่ะ